เช้านี้เข้าสวนคือเก่าล่ะจ้ะ หดผักแล้วเลาะหาแนวกินจ้ะ กล้วยเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้า กล้วยสดสดจากสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ เบิ่งผู้สิตัดกล้วยมายืนรอจ้ะ บอกว่าอย่าเพิ่งมาก็ได้ดอก เฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว บ่จ้ะ สิตัดก่อนจ้ะ เอานั่นล่ะหน่วยกล้วยเฮากำลังงามจ้ะ มามาเริ่มพิธีการจ้ะในการตัดต้นกล้วยของเฮาจ้ะ มีดก็บ่ค่อยเข้าค่อยคมเนาะจ้ะ สวนนี้บ่มีแนวคมแนวเข้า ซะว่าบักจกเสียมหมู่นี้ก็บ่เข้าบ่คมเนาะจ้ะ เอาดึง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 จ้ะ ยายว่าอย่าดึงลงไปหามันสิถูกต้นบักหุ่งว่าซั่น เอามามาเป็นหยังดอก กล้วยคือสิล้มบ่ถึงดอกจ้ะ เอาตัดปักปักปักจ้ะ เพิ่นลืมคิดพ้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตัดจั่งใดกล้วยก็บ่หลุดลงจ้ะ มันมีเสาต้นหนึ่งยึดอยู่จ้ะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะ ยึดไว้จ้ะ ลมมาแรงหลาย ย้านเครือกล้วยหักจ้ะ น้าเขาก็เอาเสียมมาโกนออกจ้ะ เว้าเรื่องต้นกล้วยจ้ะ ช่วงนี้อากาศมันแล้งเนาะจ้ะ กล้วยเหลืองจ้ะ ย้านมันตายพายหมดสวนอยู่จ้ะ น้ำบ่พอเนาะค่ะ เหลียวไปใบก็เหลืองจ้ะ ดีแต่มันยังออกเครือไว้ให้กินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พอได้อยู่ได้กินล่ะจ้ะ เหลืออีกหลายเครืออยู่จ้ะ ห่อไว้จ้ะ ย้านเพลี้ยมันไปเกาะหลายจ้ะ ขนาดห่อไว้ก็ยังเพลี้ยก็ยังมุดเข้าไปอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาลงลงลงมาลงมาเอนลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังคาเสาอยู่เด้อจ้ะ ยกออกก็บ่หมดเด้อน้าเอ้ย เอาเอาตัดตัดตัดสิหับจ้ะ กล้วยเฮาอย่าให้ซ้ำจ้ะ เก็บหัวเก็บหยังบ่เป็นหยังค่ะ อย่าให้กล้วยซ้ำก็พอจ้ะ เอารับรับจ้ะ อย่าถืกหัวข้อยเด้อน้า เอาตัดตัดมีดก็บ่เข้าบ่คมแล้วจ้ะ เล็งแล้วเล็งอีกก็บ่ขาดจ้ะ แต่เพิ่นเอามีดไปตัดหยังแขววิ่นหมดแล้วจ้ะ เอาตัดปอกปอก ถ้าหับก็ถ้าหับอยู่เด้อ ใช้เวลาในการตัดกล้วยตัวนี้ก็โดนเติบเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อสิได้กินมัน เอาเอาเร็วหนึ่งสองสาม โอ้ย ตัดหม้องใดก็บ่เข้าบ่คมจักเม็ดจ้ะ สิได้กินอยู่บ่ล่ะเนี่ย เอาเอาดึงดึงลงดึงลง โอ้ย เราคือบ่ตัดเคลียร์ซะนะ เรามาตัดเอาหยังซื่อนี่ ในใจก็สิจ่มให้เลาจ้ะ ย้านเลาจ่มคืนเนาะ ก็เลยเงียบไว้ก่อนจ้ะ โอ้ย เทิงใบกล้วยถูกหัวข้อยล่ะจ้ะ เลาก็น่าสิตัดเคลียกล้วยให้ข้อยออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย นี่ล่ะคือว่าล่ะมือสมัครเล่นปลูกสวนเนาะค่ะ เฮ็ดก็บ่เป็นปานใดดอกจ้ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เอาหนึ่งสองสาม โอ้ยเนาะ บ่ขาดอีกจ้ะ ขาดบ่ บ่ขาด โอ้ยเนาะ เอาปักปักมีดแนวมีดมันบ่คมคือว่าล่ะจ้า เอาได้แล้วจ้ะ สั่วสิได้เนาะค่ะ ต้องบักหลายบาทหนึ่ง <laughs> จั่งสิได้ หลังจากตัดกล้วยได้แล้วจ้ะ ยากนำต้นกล้วยอีกพี่น้อง น้าว่ามึงก็เอาคาไว้หั่นล่ะ อุ๊ย เป็นบ้าบ่จ้ะ สิคาไว้มันคาที่รี่ไว้จั่งใด สิตัดมันลงเนาะจ้ะ ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปพู้นละเนาะ โอ้ยเนาะ เลาว่ามึงบ่ต้องตัดบ่ต้องตัด บ่ได้บ่ได้ค่ะ ต้องตัดต้องยกออกจ้ะ สิให้มันคาไว้จั่งใด เอาเอาดึงค่ะ ที่จริงเลาน่าจะปาดเสียกออกจ้ะ เลาว่ามีดบ่เข้าเลาก็เลยบ่อยากปาด เลาว่าปาดแล้วมันบ่ขาดจ้ะ มันเป็นเสียกก็แน่นแน่นพี่น้อง ตัดยากจ้ะ อื้อ บ่คือบ่คือ ได้ซื้อมีดอิโต้ใหม่แล้วล่ะจ้ะ บ่ไหวแล้ว เอาเอาตัดตัด บ่หลุดบ่ขาดบ่หยัง โอ้ย มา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  สิจัดการเองจ้ะพี่น้อง บ่ไหว สิเฮ็ดให้ลาวเบิ่ง ถ้าเบิ่ง เอามาบัดนี้ มามาเอามีดมา ก็ยังบ่มาเดะจ้ะพี่น้อง บอกเอามีดมาก็ยังบ่ให้ สิคุมอยู่หั้นล่ะจ้ะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เคียงจ้ะ ดึงอยู่หั้นล่ะจ้ะ คาตะมอตะมอยากนำต้นกล้วยพี่น้องเอ๋ย บ้านเขาปั๊มปึ๊บเดียวเขาลงหมดจ้ะ เจ้าของมายากนำต้นกล้วยมื้อนี้มันสิได้เมียบ้านเข้าบ้านง่ายบ่นี่จ้ะ เอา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 โอ้ย คาคาติดติดมันก็อยู่สูงจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เสียกห้อยอยู่เทิงพู้น เวลาผูกก็ปีนขึ้นไปผูกใส่บันไดเนาะ มันก็เลยสูงกว่าเจ้าของ มามาสิจัดการทีนี้ เอา เลื่อยเอาคือจั่งเลื่อยแหละจ้ะพี่น้องน่ะ หลุดแล้วค่ะ ตัดบ่ขาดเลื่อยเอาโลดจ้ะน่ะ ห้อยมาลงต้องแนงจ้ะ เอาเอาเลื่อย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  โอ้ย ถ้าเกิดเป็นแนวอื่นแฮ่งสิขาดยากกว่านี้เด้อมีดนี่ เอาเอาด้วยความพยายามจ้ะ น้าก็ว่ามึงคือบ่ห้อยไว้โลด บ่บ่บ่สิมาพาด สิมาห้อยไว้จั่งใดเป็นบ้าบ่ บอกเลา ลงแล้วจ้ะ หลังจากนั้นสิมาตัดต่อให้มันต่ำลงจักหน่อยเนาะจ้ะ รู้บ่พี่น้องจ๋า น้าข้อยบอกว่ามึงอย่าไปตัด อย่าไปตัดว่าซั้น ให้มันแตกยอดใหม่ว่าซั้น โอ้ยเนาะ บ้านใดกล้วยมันขึ้นเคียแล้วมันสิแตกยอด แตกยอดยายซั้นดอก บอกว่ามันบ่แตกอีกแล้ว เลาหัวเราะจ้ะพี่น้อง ข้อยบอกว่ามันบ่แตก ผู้ใดว่ากล้วยมันขึ้นเคียมันสิแตกซั้นดอกพี่น้องเอ้ย น้าข้อยก็พาข้อยเป็นบ้าซะ ข้อยก็ตัดลงแล้วข้อยบ่เห็นมันขึ้นจักเที่ย นอกจากต้นอ่อนอ่อนเนาะพี่น้อง มันจั่งสิขึ้นเนาะจ้ะ เอาเอาเอา บ่ตัดหั่นอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่ก่อนเนาะค่ะ จั่งสิมาสับสับให้มันเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะ มีดเราบ่ได้เรื่องดอกมื้อนี้ คือสิได้ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย ซั่วสิได้ส่ำนี้ก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย ไปไปแบกกล้วยเมียบ้าน โดนหลายตัดกล้วยต้นเดียว มา เข้ามาเข้ามามามา แล้วแล้วล่ะจ้ะ ห่อดีคักเดะกล้วยสวนข้อยก็ได้ เอาเอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนจ้ะ มื้อหลังพ้อกันใหม่จ้า พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า